และนี่ก็คือ ห้า อันดับขุนพลสำหรับสายเริ่มต้นนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะเข้ามาเริ่มต้นที่โลกของ Ts Mobile เนี่ย ผมแนะนำว่าขอให้เป็น ห้า ตัวนี้นะครับ เพราะว่าใช้งบประมาณไม่เยอะนะครับ แล้วก็สามารถหาได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับขุนพลอันดับที่ ห้า นะครับ ที่ต้องบอกเลยว่า เป็นขุนพลเหมาะสำหรับสายเริ่มต้นนะครับ จะเป็นของใครไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือไทซื่อฉือนั่นเอง เขาเป็นขุนพลธาตุน้ำนะครับ สาย damage แล้วก็สายไวนะครับ ต้องบอกเลยว่าไวมากนะครับ เพราะว่าให้ค่าความไวมาถึง เก้าสิบหก เลยทีเดียว และยังมี damage เริ่มต้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เมื่อเขาจุติสองนะ แล้วที่สำคัญนะครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนนะครับ ยังคิดถึงและชอบกับ skill ดาบเลเซอร์ของเขานั่นเอง สำหรับ skill นี้น่าจะติดตาตรึงใจหลายๆคนเลยนะครับ และคิดว่าหลายๆคนน่าจะตัดสินใจเลือกไทซื่อฉือเนี่ยเพราะว่า skill นี้เลยนะครับสำหรับดาบเลเซอร์นะ แล้วตอนนี้ทางไต้หวันได้แก้แล้วนะครับ ดาบเลเซอร์เนี่ย คือเวลาฟันออกไปปกติเนี่ยมันจะหดตัวแล้วก็ขยาย เอ้ยมันจะขยายแล้วก็หดตัวออกไปใช่ไหมครับ ออกไปฟัน แต่ตอนนี้ไม่แล้วนะครับ ก็คือม้วนดาบแล้วก็ออกไปแทงเลยนะ ไม่มีหดไม่มีขยายแล้ว ตอนนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับ แล้วเมื่อเขาสวมใส่อาวุธประจำกายนะครับ เขาจะได้ skill ที่เพิ่มมาใหม่นะครับ เป็น skill ติดตัว ไว้ buff damage ให้กับตัวเองนะครับ เพิ่มความเสียหายให้กับ skill ธาตุน้ำของเขานั่นเองนะครับ ยิ่งจะทำให้ดาบเลเซอร์ของเขาเนี่ยยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะครับ ต่อมานะครับมาดูกันในส่วนของขุนพลเริ่มต้นอันดับที่สี่นะครับ สำหรับอันดับที่สี่นะครับก็จะเป็นของใครไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือแม่สาวน้อยซุนซ่างเซียงนั่นเอง เธอเป็นขุนพลธาตุไฟนะครับ สาย damage แล้วก็สายไวกลางๆเช่นกันนะครับ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเลยทีเดียว เพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยหาง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ เธอยังมาพร้อมกับ skill damage จัดเต็มนะครับ เมื่อเธอสวมใส่อาวุธประจำกายนะ เธอจะได้ skill มังกรกลืนตะวันนะ เออผมก็จำชื่อไทยไม่ได้นะครับ ด้วยความที่เราเล่นแต่เซิร์ฟไต้หวันไงเราไม่ได้จำชื่อ skill เลยนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ skill เนี้ยผมได้ลองทดสอบแล้วนะครับ มีความแรงใกล้ๆเคียงกับมังกรอัคคีของลิโป้เลยทีเดียวนะครับ แล้วเธอยังมาพร้อมกับ damage เริ่มต้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ แล้วยังมาพร้อมกับค่าความไวเริ่มต้น แปดสิบ นะครับ เมื่อเธอจุติสอง แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ร่างธรรมดาเธอไม่ได้ไวขนาดนี้นะ เพราะฉะนั้น การจะ ใช้ปั้นเธอในตอนเริ่มต้นเนี่ยง่ายมากนะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ แล้วก็อาวุธของเธอเนี่ยยังหาง่ายมากเลยนะครับ ทำบวกห้าได้ง่ายๆสบายเลยนะครับ ต่อมามานะครับ มาดูกันในส่วนของอันดับที่สามนะครับ สำหรับสายเริ่มต้นนะครับขุนพลอันดับที่สามก็จะเป็นของใครไปไม่ได้นะครับนั่นก็คือพ่อจางหงของเรานั่นเองนะ ตั้งแต่เกมเปิดมานะครับขุนพลตัวนี้เนี่ยถือเป็นขุนพลคู่ใจหลายๆคนนะครับ นอกจากจะคู่ใจแล้วยังคู่กายนะครับไปพาไปลงทุกกิจกรรมเลยสำหรับตอนช่วงเริ่มต้นของเกมนะครับถ้าเราย้อนไปเมื่อสมัย สองสาม ปีที่แล้วนะครับจะเห็นขุนพลตัวนี้แทบทุกกิจกรรมเลยนะครับและจางหงนะครับเขายังมีสกิลป่วนหนึ่งสกิลนะนั่นก็คือสกิลแช่นั่นเองนะ สำหรับสกิลแช่เนี่ยเมื่อเขาสวมใส่อาวุธประจำกายสกิลเนี้ยจะถูกอัปเกรดขึ้นมานะครับสามารถแช่ศัตรูได้สูงสุดถึงหก turn และยังลดค่าพลังป้องกันของศัตรูลงด้วยนะครับทำให้เราโจมตีแล้วทำ damage ได้มากขึ้นนั่นเองนะ แถมเขายังมาพร้อมกับค่าความไวเริ่มต้นนะเมื่อจุติสองนะเจ็ดสิบห้านะครับ ถือว่าเป็นขุนพลสายป่วนดีทีเดียวนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของขุนพลเริ่มต้นอันดับที่สองนะครับ สำหรับอันดับที่สองนะครับจะเป็นของใครไปไม่ได้นะครับนั่นก็คือแม่สาวน้อยสวินชัยของเรานั่นเองนะครับเธอจะยืนให้เราจับอยู่ที่ลานกว้างนะครับเมืองจัวจิ้นนั่นเองนะแต่ว่าต้องเข้าไปในบ้านของเธอนะเพื่อไปจับเธอนะครับซึ่งถ้า ถ้าถ้าไม่ได้ รู้ประวัติความเป็นมาของเธอเนี่ยก็จะไม่รู้เลยนะว่าเธอเก่งนะครับคือเป็นสาวน้อยธรรมดายืนอยู่ในบ้านนะที่ไม่น่าจะเก่งนะแต่วันหนึ่งไต้หวันก็ทำให้เธอเก่งขึ้นมานะครับแถมเธอยังมาพร้อมกับสกิลจุติสองถึงสอง สามสกิลเลยนะครับถือว่าเป็น ขุนพลที่ตอบโจทย์การใช้งานมากเลยนะครับใช้ได้หลากหลายมากเลยสามารถลงได้ทุกกิจกรรมและที่สำคัญม้วนขุนพลเธอหาง่ายมากเลยนะครับ การจะทำให้เธอเป็นสิบห้าดาวเนี่ยได้ง่ายๆเลยแทบไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับแถมเธอยังพกพาสกิลหมัดเกล็ดน้ำแข็งมาอีกนะครับสามารถ stun คู่ต่อสู้ได้และเมื่อเธอสวมใส่อาวุธประจำกายนะครับเธอก็จะได้อีกหนึ่งสกิลขึ้นมาเพิ่มนะนั่นก็คือสกิลแช่แข็งนั่นเองนะ สำหรับสกิลแช่แข็งนี้ก็อยู่นานถึงหก turn นะครับและสามารถลดพลังค่าพลังป้องกันของคู่ต่อสู้ได้ด้วยอีกนะครับ ถือว่าครบทุกฟังก์ชันเลยทีเดียวสำหรับแม่สาวน้อยสวินชัยนะครับ และที่สำคัญ status ของเธอมาพร้อมกับค่าความไวเริ่มต้นเจ็ดสิบแปดซึ่งมันตอบโจทย์การใช้งานสกิลทุกอย่างของเธอเลยนะครับและยังมีค่าพลังโจมตีมาถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสองทำให้หมัดเกล็ดน้ำแข็งเนี้ยแรงขึ้นไปอีกนะครับ และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับ ทุกคนคิดว่าตัวอะไรครับติ๊กตอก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 ผมคิดว่าหลายๆคนรู้แล้วนะแน่นอนว่าจะเป็นของใครไปไม่ได้นะครับนั่นก็คือ แม่สาวน้อยเหยียนเตียวเสียของเรานั่นเองนะครับแม่สาวน้อยเขียวขจีนั่นเองนะครับสำหรับแม่สาวน้อยเหยียนเตียวเสียเตียวเสียนะครับเธอพกพาสกิลจุติสองมาถึงสองสกิลนะครับนั่นก็คือสายฟ้าทลายสิ้นและโจมตีกระจายจุติสอง ซึ่งถ้าย้อนมองไปดูค่า status ของเธอเธอถือเป็นขุนพล ที่เป็นระดับรอง top รองลงมาจากลิโป้เลยนะค่า damage เนี่ยเพราะว่าลิโป้หนึ่งร้อยหกสิบสองแต่เธอสูงถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ และยังมีค่าความไวเริ่มต้นตามมาอีกถึงแปดสิบหกนะเมื่อเธอจุติสองนะครับ แล้วที่สำคัญม้วนสร้อยดาว ของเธอเนี่ยหาง่ายมากเลยนะครับการจะทำและอีกอย่างหนึ่งการจะทำอาวุธของเธอให้เป็นบวกห้านี่ก็เป็นเรื่องง่ายเช่นกันนะครับเพราะสามารถหาได้จากดันนะครับดันด่านสามสิบเอ็ด อ่าไม่ใช่สิด่าน อะไรอะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะประมาณนั้นแหละนะผมก็จำไม่ได้นะจะได้กล่องสุ่มอาวุธมานะครับสำหรับเหยียนเตียวเสียแล้วที่สำคัญเธอยืนให้เราจับอยู่ที่บ้านนะก็สามารถไปจับได้นะครับจับมาใช้ได้นะถ้าเราหาม้วนไม่เจอ แต่ว่ายังไงก็เจอนะครับผมเนี่ยเจอบ่อยมากสำหรับม้วนเหยียนเตียวเสียนะครับแล้วก็เธอยังมี skill จิตที่ สามารถป่วนคู่ต่อสู้ได้อีกนะครับนั่นก็คือ มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสลบนะครับสองเป้าหน้าหลังนั่นเอง นะถือว่าป่วนได้ดีทีเดียวนะครับการจะเล่ปั้นเธอขึ้นมาเป็นสายไวเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพราะค่าความไวของเธอมันไว สูงอยู่แล้วนะแล้วยังมี skill หลบหลีกอีกนะครับสามารถใช้หลบหลีกให้กับเพื่อนๆในทีมได้นะครับถือว่าครบฟังก์ชันตอบโจทย์การใช้งานสมเป็นขุนพลเริ่มต้นอันดับที่หนึ่งจริงๆนะครับผมแนะนำเลยตัวนี้ สามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ อ่ะแล้วนี่ก็คือห้าขุนพลเริ่มต้นสำหรับ มือใหม่นะครับใหม่จริงๆนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย